สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะคะ วันนี้ก็มาอาบแดดค่ะ อาบแดดอยู่ที่ Oasis หลังจากที่ต่อสู้กับเนติบาลมาอย่างเหนื่อยหนักหนาสาหัส โอ้ยร่างกายฉันบอบช้ำไปหมดอ่ะ วันนี้ก็มาอาบแดดพักผ่อนหย่อนใจ อยากจะได้ผิวสีแทนไปอวดพ่อกับแม่สักหน่อยนะ อุ๊ย นั่นอะไรน่ะ ฟามิโก้สีชมพูว้ายตายว้ายกีริสไหนขอลุกไปดูหน่อยซิอุ้ยแสงแดดมันแยงตาอ้าย ต้องหาอะไรไปสดชื่นสักหน่อยละ อุ้ย มีไวน์ด้วย อุ้ยผลไม้ก็มีอ่ะ ตอนนี้ฉันอิ่มอยู่เลยเดี๋ยวฉันค่อยกลับมากินนะเจ้าฟามิงโก้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟาฟาฟามิงโก้ อย่าทำอย่างนั้นสิลูก อุ้ยมีฟามิงโก้อีกตัวด้วย อุ้ยพิซซ่า โอ้โห พิซซ่าลอยน้ำ ฉันต้องอัปเดตแฟชั่นสักหน่อยละ ฉันรู้สึกว่าชุดว่ายน้ำนี่มันเฉ่มไปนิดนึงนะ เดี๋ยวฉันลงไป หาเจ๊ไครหน่อยละกันนะ เจ๊ไครเขาจะมีอะไรอัปเดตให้เราบ้างนะเจ๊ รีบวิ่งเลยค่ะ รีบวิ่งเลยค่ะ มาค่ะ เจ๊ไคร เจ๊ไครค่ะ มีอะไรอัปเดตบ้างนะ ดูหน่อยซิร้านค้าเข้าไปเลย ดีไซน์ ว้าว เว็บไรเดอร์บิกินี่ นี่มันอะไรอะ nano suit ใช่ไหม ลองซิ ไหนต้องลอง โอ้ เวฟโมโนกินี่ ผ้าเฉียง มีสองชุดเลยนะ เลิศมากค่ะ มีแว่นด้วยน่ะ แว่นแดด polarize โอ้อากาศร้อนในหน้าร้อนชายหาด และแดดแผดจ้า นี่สิบรรยากาศที่อยากเจอ ใช่ นี่มันคำพูดจากฉันเลย แต่แต้มฉันยังไม่ถึงอะนะ เดี๋ยวก่อน ต้องมาลองชุดก่อน ว่าควรจะใส่ให้เข้ากับแว่นหรือเปล่า เสื้อผ้าฉันก็เยอะเยอะ ไม่มีที่อยากให้ใส่แล้วตอนเนี้ย ไหนดูซิ เอ้า ฉันกดผิดปุ่มเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ชุดฉันอยู่ไหนเนี่ยหุ้ย ฉันเป็นชะนีที่ชุดเยอะจังเลย ชุดฉันอยู่ไหนนะ โอ้เสื้อผ้าก็เบื่อสิ อยากจะโละขายมือสองจังเลย ใช่สิ ฉันต้องไปผลิต nano suit ที่ตู้ก่อน ฉันลืมไปอ่ะ ฉันไม่ได้ผลิต nano suit ซะนานเลย ฉันต้องรีบวิ่งไป แต่ว่าไปเสียงเพลงมันก็เพราะเหมือนกันนะเนี่ยที่โอเอซิสอ่ะ เฮียเฮียเฮีย ฉันมาแล้วจ้าจูจู nano suit ตู้ nano suit รอฉันด้วยนะ ฉันมาแล้ว นาโนสูตร บิกินี่ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวทำลายพาดเฉียง ติดตั้งเลยไหม ติดตั้งค่ะ โอ้โห ดูเลิศมาก พาดเฉียงเดี๋ยวค่อยก่อนนะลูก รอแม่ก่อนนะ อ่า ยังไม่ติดตั้งนะ โอ้โห damage แรงมาก เลิศมากค่ะ อีฟเซเว่นนะ จาก sector ที่เจ็ด โอ้โห ชนะเลิศค่ะ โอ้โห ดู ดูความเด้งของก้นนะคะ ดู ดูง่ามค่ะ โอ้โห อันนี้ก็คือชุด บิกินี่ใช่ไหม ทีนี้ฉันมาลองชุดพาดเฉียงดูบ้าง ชุดพาดเฉียงอยู่ไหนนะ ชุดพาดเฉียง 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 โอ้โห นี่ฉันอาบแดดจนผิวแทนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฉันมีรอยตัดตั้งแต่เมื่อไหร่ สงสัยฉันจะอาบแดดนานเกิน รอยตัดประมาณตั้งแต่เมื่อไหร่ ยายป้านี่ ฉันต้องใส่ชุดเดิมไป ฉันต้องมีรอยตัดใหม่ ฉันจะไปซื้อแว่น ตอนนี้ผิวฉันก็แทนสมใจแล้ว จะไปซื้อแว่นสักหน่อย ให้มันเลิศ เลิศให้มันเข้ากับชุดนะ มาเลยพี่ไข่ ฉันจะตกปลาให้ดูเอง ไปค่ะ ตกปลาค่ะ อุ๊ย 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 ว้าย กินเบ็ดแล้ว ว้าย ตกปลายังไง ฉันลืม บอกฉันหน่อยสิพวกแก นี่แน่ จะมาวัดพลังกับผู้หญิงอย่างฉันเหรอ ฉันมันตัวแม่นะรู้ไหมเจ้าป่าเจ้าป่าหน้าโง่ เจ้าป่าหน้าโง่ แค่หน้าตาฉันก็กินขาดและแกอย่ามากินเบ็ดโง่ๆฉันเลย เดี๋ยวแกก็เจอฉันซะหรอก ยายป่า เดี๋ยวเจอชะนีอย่างฉัน <laughs> นี่ไงเจ้าป่าหน้าโง่ โดนฉันดึงขึ้นสิ เจ้าป่าวาน ใหญ่แค่ตัวสมองไม่มี อย่างแกแหละ ฉันจะตกสักอีกตัวหนึ่งนะ ว่าแต่รอยตัด รอยตัดที่หลังของฉันกับ เอ่อ ตูดของฉันนี่มันเท่เหลือเกินนะ ปลากินเบ็ดอีกแล้วค่ะ ปลากินเบ็ดอีกแล้วค่ะ ปลาที่นี่เจริญพันธุ์ได้ดีมากเลยนะ ขยายพันธุ์ได้ดีมากเลยนะพี่ไคร มาค่ะ เดี๋ยวเจอฉันค่ะ เดี๋ยวเจอฉันค่ะ ฉันจะเอาให้สูญพันธุ์ไปเลย พวกแกแหละ เดี๋ยวเจอฉัน เดี๋ยวเจอฉัน ว่ายเร็วเลย เบ็ดฉันเร็วกว่าพวกแกอีก ฉันชนะเลิศ พี่ไครก็สู้ฉันไม่ได้ บอกเลย นี่แน่ ขึ้นมาซะเจ้าปลาวานระวังโดนหัวพี่ไครแล้วกัน พี่ไครหลบหน่อย โอเค ฮะ เหมือนฉันจะซื้อแว่นได้แล้วนะ ไหนมาลองสิ พี่ไคร
여전히
그래.
มาดูสิ ฉันซื้อได้แล้วค่ะ ใส่เลยค่ะ
그럴게.
วิตายไว้กรีด เหมือนหลุดไปอยู่ในโลกอนาคต โอ้โห อย่างแจม อย่างแจม อย่างกับเดินแบบ ดูดิ อย่างกับเดินแบบ ทุกลาน ทุกที่คือแคทวอล์ก คือรันเวย์ของเรา ฉันดูอีกชุดดิว่าผิวฉันมันยังตัดอยู่หรือเปล่านะ โอ้โห แว่นนี้เข้าได้กับทุกชุดเลยอะ โอ้โห ตู้เสื้อผ้าฉันก็รกเหลือเกิน ชุดนี้ก็เข้านะ โอ้โห อย่างแจ่มอะ ดูดิ เธอดูสิชะนี มันเข้าไหมล่ะ
สวยนะ
ดูดิ แต่ชุดนี้มันไม่มีรอยตัดนะ ฉันสังเกตละ ชุดนี้ไม่มีรอยตัดอะ สงสัยเป็นชุดที่ทำให้ฉันขาวขึ้น
ชุดมาใหม่เหรอ
ใช่ชุดมาใหม่ชะนี เธอเห็นรอยตัดหรือยังอะ เธอเห็นรอยตัดหรือยัง
รอยตัดตรงไหน
รอยตัดที่ฉันอาบแดดมาไง เธอดูนะชะนี เดี๋ยวดูนะ ฉันอวดให้เธอดู เธอดูนะ ชุดฉันก็เยอะด้วย รอแป๊บหนึ่งนะ เนี่ย พาดเฉียงเนี่ย เธอเห็น เธอเห็นไหม รอยตัดฉันอะ รอยตัดบิกินี่ของฉันอะ เนี่ย ดูดิ ที่ฉันอาบแดดมาน่ะ ข้างหลังก็มีนะ สายเดี่ยวฉันอะ ดูดิ
โอ้ยดำนะเนี่ย
ไม่เป็นไรอะ เนี่ย มันคือรอยตัดจากบิกินี่เก่าฉันอะ บิกินี่เก่าฉันเป็นลายนี้ไง เห็นไหม ตรงหน้าอกฉันก็มีนะ เธอดูดิ
นมเธอก็ตัดนะ
ใช่ ฉันตัดหมดอะตอนเนี้ย โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องอีฟด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ พวกชะนีทั้งหลาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ